สยันหายไปเลยแล้วเนี่ย
นี่บอกให้ซะก่อนเลยนะเอารถมาปล่อยให้หลุดเสร็จเลยนะ จะบอกให้อย่า อ่า
งั้น พี่ไปทางนู้นก่อนดีกว่าสกุลตลาขอทำธุระก่อนดีกว่านะ
ทำไมล่ะ เอ๊ะรู้จะทำอะไรล่ะนี่ จะเขียนระบายอะไรในใจใส่ใบบัวใช่ไหมล่ะ
เปล่าซะหน่อย
อ่ะอ่ะ
ไปเถอะ
อ่ะไปหลบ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 เร็วน้องน้องอายหลบแอบดีๆแอบดีๆไม่ต้องไปหลบไกลนะแอบดูแม่
และรอคอยอยู่ที่บ้าน หญิงศกุนตลา จึงได้เอ่ยขึ้นว่า
เมื่อความรัก ออกฤทธิ์ มานั่งคิด ลำลึก นั่งหัวใจ ระทึก เฝ้าแต่นึกถึงผัว เขายังไม่ได้เป็นผัวแล้วหรอกแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะเป็นนะนะ
แอบมีความอายต่อความรักอยู่บ้าง
ความสุข
แต่นึกถึงผัว เฝ้านั่งรองนอนรอ มันทุกข์ท้อ เหลือทน คิดทวิน ดิ้นรน เหมือนถูกมนต์คิดมัว สกุลเอ๋ยสกุลตา แทบเป็นบ้า เป็นหลัง สกุลตารางเหมือนบ้าคลั่ง เฝ้าแต่นั่งปวดหัว พูดคำว่ารัก รักรัก ไม่เคยพัก เบื่อหน่าย เฝ้าลุ่มหลง องค์ชาย จนสุดใจ สุดขั้ว เก็บใบบัว มาแบ มาเขียนแปล เป็นอักษร ไม่เป็นอันกิน ไม่เป็นอันนอนเหมือนรักย้อน ไม่อยู่ รักผัว คอยผัว รักผัว
ดูสิ
ความรัก
คอยผัว
ทำให้คนเราตาบอด
เพ้อใหญ่เลย
อยากจะตามงมผัว เข้าไปในรั้วในวัง แต่ต้องรันทด หมดกำลัง ต้องมานั่งใจรัว เขียนคำว่ารักยังหนักแน่น จนเต็มแผ่น ใบบัว
ราชโอรสทศยันต์ เปลี่ยนกับน้องนิมิตชัยตอนนี้พบกับคุณ a chaiya mitchai ครับท่าน คุณ a chaiya mitchai สวมบทเป็นโอรสทศยันต์ รับสั่งจากผู้เป็นแม่ จะทำอะไร
หา
หัวดีใจ ได้ เอาอีกคนไม่ได้ไง มึงใครเดี๋ยวจะต้องต่อยเลย
ต่อเนื่องการแสดงครับในชื่อเรื่องศกุนตลา
หัวดีใจ
ไหนมึง
อะไรกันเนี่ย
ใครมึงใครเนี่ยมาเปรี้ยวเดี๋ยวจะ
เฮ้ย
ใคร
บังอาจจำมันไม่ได้เหรอ
บังอาจหนีไปแล้วแต่บังรอนโดนจับมาได้ใคร
ฉันนี่ทุสยัน
พุทธยัน
เออ
ใครอะ
เจ้าอะเจ้า
เจ้าใหม่เจ้าเก่า เจ้าก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เปล่า
ทำไมเป็นไงเจ้าใหม่เจ้าเก่าต่างกันยังไง
เจ้าใหม่น้ำไม่เข้มข้น มันเหมือนเจ้าเก่าโอ้โหน้ำคักเลยต้องใช้ขายมาหลายคืนใครเนี่ยไปตามน้องมิตรมาที่เขามาเกี่ยวแต่ละฉากเนี่ย
แหม
เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวพระองค์ฮะ
ฉันนี่แหละทุสยัน
เออ
เนี่ยมิตร
ออกเปลี่ยนกับน้องมิตรเหรอ
มิตร
โอ้โหเห็นไหมบอกแล้วลิเกวันนี้แม่ ไม่ดูท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ลิเกวันนี้โคตรมันเลย
สนุกหมายถึงโคตรสนุก
ไม่ไม่ใช่โคตรสนุกหรอกโคตรมันมีแต่โคตรมันไม่มีโคตรผมเลย เดี๋ยวดูจะเขาเก่งกับน้องเขาสองตัวแกดูให้ดีแกแกคอยดูได้
และไอ้นี่ใคร
ไอ้นี่ก็โคตรมัน มายืนหล่ออย่างเนี้ยไม่ทำอะไรเลยวันนี้ แต่พระองค์พกเขาก่อนเลย
ทศยันกำลังกังวลใจ
เฮ้ยมึงเอาปล่อยตรงนั้นออกเลยวะ อะไร เฮ้ยดูยังไง หยุดเลย
อะไรนะองค์ทศยัน
ทศยัน
ใช่
มึงมันน่าจะชื่อสังคัง ขอการทหารมากเล็กไง
แล้วนี่ชื่ออะไรนะ
หา
นี่ชื่ออะไร
สกุลตลา
มึงน่าชื่อกะโหลกกะลา
ศกุนตลา เมื่อวันก่อนเนี้ย พี่ยังไม่ได้คุยกับศกุนตลาให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยพอดีบอกว่าแม่น้าโคตมีมาถึงแล้วเราก็แยกจากกันเมื่อคืนน่ะพี่นอนไม่หลับทั้งคืนเลยพี่ตั้งใจแล้วว่าพี่มีเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องบอกกับน้องให้รู้เรื่อง จะรังเกียจไหมถ้าหากว่า พี่ทุศยัน จะขอศกุนตลา เข้าวิพิธีอวาหามงคลหรือที่เรียกง่ายๆพี่อยากแต่งงานกับศกุนตลา
พระองค์พูดจริงนะเพคะ
อะไรนะอะไรนะ เสียงหลงด้วย
อ่ะเร็วๆเลยจัดพิธีเลยจัดพิธีเลยอย่าบ่นช้า
ศกุนตลาตกลงนะ
และวันแห่งการวิวาห์ เซ็นสัญญาใจว่าจะเป็นสามีภรรยาภรรยาของทุศยันก็เริ่มขึ้น
พระโอรส สยัน
บทบาทของคุณ a chaiya mitchai ครับท่าน
เมื่อคืนนอนหวัน ภาวะ คิดถึงสกุลตรา เจอพี่ภาวะ กอดหมอน
อย่าทำอะไรอย่างนี้สิ
เสียงหมดเลยนะคนตั้งเยอะแยะพี่ทำบทให้ดู ว่าเมื่อคืนเนี้ยพี่มันนอนอยู่พี่ตื่นขึ้นมา อยู่ข้างหมอนข้างใบหนึ่งพี่ก็กอดหมอนอย่างเงี้ย
อย่าอย่ากอดมากพระองค์ เดี๋ยวลมหมดตัว วันนี้สูบลมมาน้อยด้วยลิเกตัวนี้
พี่นอนภาวะ กอดหมอน พี่อยากจะกก อยากจะกอด อยู่กับแม่ยอดดวงใจ คิดถึงนาง ครั้งใด คิดถึงเหลือเกิน คิดถึงจริงจริงหลับใจ
เปล่าก็ไม่รู้
ความรักอันบริสุทธิ์ ของทุศยันกับศกุนตลา
คิดถึงนางครั้งใด ภายในหัวใจ มันร้อน เมื่อเห็น ดาวเดือนเดือนจะดับ ค คืนนี้ ไม่ต้องหลับต้องนอน
ชอนายชอ การได้เสียของโอรสพุทธยานกับศกุนตลาจึงเริ่มขึ้นในคืนแต่งงาน
มึงจะไปไหนแล้วกูก็เขียดเข้าแล้วนี่เขาก็ออกมา หาย มึงมึงเห็นความลำบากพวกกูมั่งเหอะกระโดดขึ้นกระโดดลง
เดี๋ยวสิ
แป๊บเดียวแล้วเขาก็อยู่สามวันแล้วค่าโรงแรมมันแพง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวถูกส่งตัวเข้าหอ
นั่งรอแม่ตรงนี้เนี่ย
สัมพันธ์สวาทอันรักอันบริสุทธิ์
มึงอย่าเอาชีวิตจริงกูมาพูดสิ
ก็เกิดขึ้นกับสองคนผัวเมีย
มึงเชื่อกูสิลิเกคู่นี้เดี๋ยวแม่ก็ออก
รักอันบริสุทธิ์สดใสจะมีขึ้นได้นานหรือไม่กับศรีศกุนตลาชมฉากนี้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กูบอกแล้วไม่มีเงินให้ค่าโรงแรมชั่วคราวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออก
เรียบร้อยแล้วเหรอพระองค์ เอ๊ะ นี่กี่วันแล้วสามวันแล้วใช่ไหมเนี่ย
สามวันผ่านไป
เอ้า
ขอเดชะฝ่าบาท เกล้ากระหม่อมเดินทางมาจากพระราชวังหลวง มาทางนี้พุทธค่ะราชบุตร มันเป็นความลับ
มีอะไรกันเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไร
ตอนนี้พระมารดานั้น ไม่ยอมทานข้าวไม่ยอมเสวยอะไรเลยสักนิดเดียว อยากให้พระองค์นั้นเสด็จกลับ ถ้าพระองค์ไม่เสด็จกลับ พระมารดานะสิ้นพระชนแน่พุทธเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมนำวัวช่อฟ้ามาแล้วพุทธเจ้าค่ะ เชิญเสด็จกลับพระพุทธเจ้าค่ะ
สงสัยจะมาสู่ขอสกุลตลาหรือเปล่าเนี่ย
กลับแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ไปเตรียมขบวนรอก่อน
พุทธเจ้าค่ะ
ทหาร
พะยะค่ะ
ไปจัดขบวนรอเรา
เดี๋ยวมานะ เออเดี๋ยวพระองค์เขาสั่งเองไง
พระองค์ พระองค์จะมาสู่ขอสกุลตลาใช่ไหมเพคะ
ศกุนตลา พี่มีเรื่องที่จะบอก
ไม่ต้องพูด สกุลตลารู้แล้ว พระองค์คงจะบอกว่า พระองค์รักสกุลตลา คิดถึงสกุลตลาสุดหัวใจใช่ไหมเพคะ สกุลตลาดีใจที่สุดเลย แล้วเมื่อกี้มีคนมาบอก จะมาสู่ขอสกุลตลาใช่ไหมเพคะ ดีใจดีใจอะสิ
ที่เจ้าพูดว่าพี่รักเจ้าสุดหัวใจนะ ถูกต้องแล้ว ชาตินี้พี่คงรักใครไม่ได้อีก ศกุนตลา
เพคะ
แต่อีกเรื่อง ที่เจ้าทายผิด เพราะว่าบัดนี้ เจ้าจำได้ไหม หลังจากที่เราเจอกันครั้งแรก ทหารมาตามพี่ให้กลับไปทำพิธีเฉลิมขวัญแต่ในวันนี้ พระมารดานั้นไม่ทรงเสวย ไม่ทร กินไม่ทรงนอน บอกว่าถ้าหากว่าพี่ไม่กลับ ครั้งนี้ พระมารดา คงจะสิ้นพระชนเป็นแน่ พี่คงต้องลาเจ้ากลับก่อน
ไม่จริง พระองค์จะไปกี่วันแล้วเพคะ ให้ให้สกุลตลาไปด้วยนะ นะเพคะ
เจ้าไปกับพี่ไม่ได้หรอก ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะไป เจ้าได้ไปแน่แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ ให้พี่กลับไปถึงเวียงวังเสียก่อนแล้วเมื่อคราวนั้น พี่จะนำวอช่อฟ้ากลับมารับศกุนตลาเข้าไปให้สมเกียรติและสมฐานะ เมื่อยามใดที่ขบวนแห่ของเจ้า แห่ราณีของข้าเข้าไปในวังกบินบุรี คนทุกหัวมุมเมืองจะได้โปรยข้าวตรอกดอกไม้ ต้อนรับศกุนตลาผู้เป็นอัครชายาของข้า
พระองค์
ถอดธรรมลงจากดัชนีขององค์ทุศยัน
พระองค์จะไปนานหรือเปล่า
ธรรมลงสูงศักดิ์
สัญญาสกุลตลานะ ไปแค่แป๊บเดียวใช่ไหมเพคะ ใช่ไหมเพคะ ตอบสกุลตลามาสิพระองค์
เราจะมอบแหวนวงนี้ไว้ให้ เจ้านับดูที่แหวนนี้มีนามว่าทุศยันสลักอยู่ อักษรคำว่าทุศยันมีกี่ตัว
ป้าสีส้ม
เราจะกลับมาโดยที่ไม่เจอตัวอักษรนี้
ป้าสีส้มเนี่ย ป้าสีส้มเนี่ย
เจ้าเก็บรักษาไว้ให้ดีเถิดศกุนตลา
ป้าสีส้มเนี่ย
มอบแหวนที่องค์ทุศยันรัก
ไปแล้วอย่าลืมหม่อมฉันนะเพคะ ถ้าพระองค์ไปแล้วไม่กลับมา
ให้ตังค์เขาไปหน่อยสิ
สกุลตลาจะผูกคอตายนะเพคะ
ยี่สิบบาทกันเนี่ยสงสารเขา
ศกุนตลา
แม่ให้เขาไปหน่อยสงสาร
ถ้าผัวไปผัวไม่มา
เขาขายไม่ได้เลย
ศกุตลาก็คงต้องฆ่าตัวตาย สัญญารักครั้งสุดท้าย
สัญญากับหม่อมฉันนะเพคะ ไปแล้วต้องกลับมานะ
องค์ทุศยันมอบแหวนที่รักไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ให้กับศกุนตลา
แม่แก้มขาวสาว
ใจจะขาดเมื่อจากเมีย
กลับมาจริงๆนะเพคะพระองค์
แม่แก้มขาวสาวรุ่น มองสกุลตลา วันหนึ่งพี่ต้อ กลับมา พี่ขอสัญญา ยืนยัน พี่ไม่ได้พูดแต่ปาก พี่พูดมาจาก หัวใจ ไปเจอผู้หญิง ในไหน พี่ไม่รักใคร ทั้งนั้น พี่ไปแล้ว ไม่ไปรับ แล้วพี่จะกลับ มากอด มาอยู่เป็นคู่อยู่เคียงตลอด พี่ขอทอด แหวนมัน เจ้าจงดูแหวนแทนใบหน้า กว่าพี่จะมา หลายวัน
เห็นผัวจะไปน้ำตาไหลแทบขาดใจตามผัว
จะสวมแหวนใส่นิ้ว ไว้จนนิ้วกิ่วนิ้วคอ จะใส่นิ้ว ไว้ตลอด จะนอนกอดแหวนมัน
ฉันฝากศกุนตลาด้วยนะ
พี่ทศยัง จะไป ไม่อยากจะให้ พี่จาก เพราะน้องรัก พี่มาก
ศกุนตลา
กลัวความรัก เป็นมัน ถ้าทศยัง ไม่กลับมา น้องจะฆ่า ตัวตาย
ไม่นะ อย่าทำอย่างนั้นนะศกุนตลา
พระองค์สัญญา
สัญญากับเราก่อนสิถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่กลับเราจะให้ทหาร ไปปั้นทำเป็นหุ่นและไปเข้าพิธีเฉลิมขวัญเอง
พระองค์ทำแบบนั้นไม่ได้เพคะ ส่วนน้องจะไม่ เบื่อหน่าย รักแต่องค์ชาย เท่านั้น จะเก็บแหวนแทนรัก เอาไว้เป็นรัก ประกัน เราต้องกลับมานะ
พวกนี้ดึงสกุลตลากลับมาสิ มึงไม่เห็นใจน้องสาวบ้างไง
กลับมาจริงๆนะเพคะ สกุลลารออยู่นะ
คุณตลา อย่าเสียใจไปเลยน้องเดี๋ยวผมก็กลับมาไปเขาก็ต้องรอ ไปอย่าคิดมากนะน้อง ไปแล้วพวกมึงดูแลสกุลตลาให้ดีนะห้ามปล่อยอยู่เป็นคนเดียวไม่ได้ขาด ที่ช่วยกันจับดูเลย